เมื่อเช้านี้ขับรถมานะคะ ตั้งแต่เช้าตรู่ฝนเริ่มโปรยปลายลงมาอีกแล้วค่ะ
ในกรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะพี่พี่ขับรถมาฝนตกไหมคะ
อื ม
หรือว่าหยุดไปเรียบร้อย
ก็เมื่อเมื่อเช้านี้ยังไม่เจอแต่ว่าวันสองวันนี้นี่ก็จะมีฝนฝนคือถ้าเราอยู่ในที่โล่งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกว่ามีฝนตกนะแต่ว่าพอเป็นหน้ากระจกรถเราก็จะเห็นเม็ดฝนลงมาใช่ไหมโปรยลงมานะครับงั้นดูฝนฟ้าอากาศสักนิดหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับในเช้าวันนี้เช็คอากาศให้กับคุณผู้ชมก่อนครับ
อืม จะเห็นว่ามันค่อยๆเม็ดฝนลงมาค่ะ ได้เลยค่ะ สภาพอากาศของเรานะคะ ในช่วงของ วันนี้จริงๆแล้วฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะมามาเรื่อยๆเลย
ครับ
แต่ว่าในช่วงวันนี้ค่ะ ภาคเหนือเนี่ยเขาบอกว่าจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ครับ
ฝนตกหนักบางแห่งอยู่ที่ตากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ อุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์นะคะ จากภาพจะเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตะวันออก ก็จะฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เช่นเดียวกับทางภาคเหนือนะคะ ก็คือที่สระแก้วชลบุรีระยอง จันทบุรีแล้วก็ตราดด้วยนะคะ พื้นที่สองแห่งนี้ที่จะมีฝนตกค่อนข้างที่จะหนาแน่นหน่อยค่ะ ส่วนกรุงเทพมหานครจะมีฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็เตรียมร่มออกจากบ้านกันด้วยก่อนที่จะเดินทางนะคะ ทางภาคเหนือเองแล้วก็ในพื้นที่ที่อยู่สูงๆเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ
ถ้าดูจากปริมาณฝนที่ตกลงมาในช่วง สามสี่ วันนี้นะครับกลับไปดูแผนที่อากาศเมื่อสักครู่นี้จากแผนที่นี้เนี่ยอันนี้ก็คงจะเติมปริมาณน้ำในเขื่อนภูมิพลได้ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าโซนนี้เนี่ยโซนเขื่อนภูมิพลนะครับส่วนอีกฟากหนึ่งอุตรดิตถ์นี่ก็เขื่อนสิริกิติ์
ค่ะ
สองเขื่อนใหญ่นะครับเก็บน้ำได้เยอะก็จะช่วยพี่น้องเกษตรกร นะครับในพื้นที่ด้านล่างนะครับลุ่มน้ำเจ้าพระยา ยี่สิบสอง จังหวัดได้เยอะเหมือนกัน